ไม่ใช่ผู้รู้ เป็นแต่เพียงผู้สอดรู้ ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ เป็นแต่เพียงนักเล่าประวัติศาสตร์ ละเมียด PODCAST สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง
วันนี้เราก็จะมาพูดกัน
เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของละเมียดด้วย
เรื่องของพระราชประวัติ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระองค์นี้นะคะ ที่ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนประกาศให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าพระราชประวัตินี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวละเมียดขอเล่าให้ฟังนะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 57 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาชุ่ม พระองค์ประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2405 ทรงพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร พระองค์ทรงเริ่มอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก ได้เมื่อพระชนมายุเพียง 3 พรรษา โดยเรียนจากเจ้าจอมมารดาชุ่มพระมารดา จากนั้นจึงได้ฝึกเขียนหนังสือด้วยเส้นหรดาลบนสมุดดำ และเข้าศึกษาชั้นต้นจากสำนักคุณแสง เสมียน และคุณปาน ราชนิกุล ธิดาสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ ในพระบรมมหาราชวัง เมื่อพระองค์ทรงสามารถอ่านหนังสือได้แตกฉานแล้ว ขณะนั้นมีพระชนมายุได้ 8 พรรษา ก็ทรงศึกษาภาษามคธในสำนักพระยาปริยัติธาดา เปี่ยม และหลวงธรรมานุวัตรจำนง จุ้ย และทรงศึกษาภาษาอังกฤษในโรงเรียนหลวง ในช่วงปีพุทธศักราช 2415 ถึง 2417 ซึ่งมีมิสเตอร์ฟรานซิส ยอร์ช แพทเทอร์สัน ชาวอังกฤษเป็นพระอาจารย์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเป็นนักศึกษาค้นคว้าและนักอ่านตลอดพระชนมายุ เวลาส่วนใหญ่ของพระองค์จึงเป็นการทำงานราชการและการอ่านหนังสือ นอกจากนี้ยังมีงานประพันธ์ต่างๆมากมาย ซึ่งผลงานในแต่ละด้านของพระองค์แสดงให้เห็น ถึงพระอัจฉริยภาพที่เด่นชัด และทุกพระราชกรณียกิจล้วนเป็นประโยชน์มาจนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าพระองค์เป็นผู้เริ่มการจัดการกระทรวงหรือระเบียบแบบแผนหลายๆเรื่อง ซึ่งพระราชกรณียกิจสำคัญแบ่งเป็น4ด้านคือ ด้านการศึกษา ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงปฏิบัติหน้าที่ทางการศึกษาอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นเพียงประมาณ3ปี ก็คือปีพ.ศ. 2433 ถึง 2435 นะฮะก็รวมกันแล้วก็3ปี แต่พระองค์ทรงมีพระดำริริเริ่ม เป็นเยี่ยมในกรณียกิจด้านนี้หลายประการ กล่าวคือพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ เมื่อก่อนก็คือโรงเรียนทหารมหาดเล็กในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะชื่อเดิม ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกสอนวิชาทหารให้แก่นายร้อยนายสิบในกรมทหารมหาดเล็ก เปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนสำหรับพลเรือนนั้นทรงดำรงตำแหน่งอธิบดี กรมธรรมการนะกรมธรรมการ ทุกวันนี้ก็กลายเป็นกระทรวงศึกษาธิการนะฮะเมื่อก่อนเป็นกรมธรรมการ ได้ทรงจัดวางระเบียบการบริหารราชการของกรมและโรงเรียนใหม่ ทรงขยายการศึกษาโดยอาศัยวัด ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทอดความรู้และอบรมศีลธรรมให้แก่ราษฎร ซึ่งวัด ที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยนะฮะที่จัดตั้งขึ้นเป็นโรงเรียนหลวงแห่งแรกก็คือ วัด มหันนภาราม เป็นโรงเรียนหลวงแห่งแรกที่ทรงจัดตั้งขึ้นนะคะทรงปรับปรุงหลักสูตรแล้วก็วิธีการสอนตลอดจนจัดพิมพ์ตำราเรียนแล้วจึงทรงขยายการศึกษาออกไปสู่ราษฎรตามหัวเมืองต่างๆโดยทรงจัดตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นทั่วประเทศเมื่อปีพ.ศ.
2435 ต่อมาจึงมีการปรับปรุงหลักสูตรตำราเรียนขึ้นใหม่ คือตำราเรียนที่เราเรียกกันว่าตำราเรียนแบบเร็ว ทรงได้ปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆของหอพระสมุดวชิรญาณ ซึ่งเป็นหอสมุดแห่งเดียวในพระนคร เช่น ทรงกำหนดให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดงบประมาณสำหรับซื้อหนังสือกำหนดระเบียบวิธีการยืมและการเป็นสมาชิกเป็นต้น ในปีพ.ศ. 2442 ทรงจัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดข้าราชการพลเรือน ในขณะที่ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนมหาดเล็ก และเปลี่ยนชื่อเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาจนถึงทุกวันนี้ ด้านมหาดไทย พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญยิ่งในการก่อตั้งและปฏิรูปการจัดระเบียบการปกครองภายในประเทศ และการบริหารราชการของกระทรวงมหาดไทย เช่น ทรงจัดการบังคับบัญชางานภายในกระทรวง โดยจัดลำดับขึ้นขั้นการบังคับบัญชา มีการแบ่งงานและเลือกสรรผู้มีความรู้ความสามารถเข้ารับราชการ โครงการสอบคัดเลือก มีการออกระเบียบการบริหารต่างๆ อาทิเช่น กำหนดให้มีการประชุมข้าราชการทุกวัน กำหนดเวลาการทำงาน ตลอดจนจัดระเบียบส่งร่างเขียนและเก็บหนังสือราชการเป็นต้น ทรงจัดระบบการปกครองส่วนภูมิภาค ระบบเทศาภิบาล โดยทรงรวมหัวเมืองต่างๆ จัดเข้าเป็นมณฑล และมีข้าหลวงเทศาภิบาลเป็นผู้บังคับบัญชา อยู่ในอำนาจของเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยชั้นหนึ่ง สำหรับการแบ่งเขตย่อยลงไปเป็นจังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้านนั้น ในปีพุทธศักราช 2440 ได้ออกพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่ บังคับใช้ทั่วพระราชอาณาจักร พระราชกรณียกิจด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ ทรงริเริ่มจัดตั้งการสุขาภิบาลหัวเมือง ในปีพ.ศ. 2448 โดยเริ่มที่ตำบลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาครเป็นแห่งแรก นับเป็นการปูพื้นฐานการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยนะคะ ต่อมาด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีและศิลปวัฒนธรรม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงริเริ่มและวางรากฐานการดำเนินงานของกิจการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หอสมุดแห่งชาติ และทรงพระนิพนธ์หนังสือตำราต่างๆ ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีไว้เป็นจำนวนมาก พระองค์ยังเป็นผู้ริเริ่มใช้วิธีสมัยใหม่ในการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์และโบราณคดี เมื่อครั้งได้ดำเนินงานด้านหอสมุดพระวชิรญาณจนกล้าก้าวหน้า พระองค์ได้รับหนังสือเพิ่มมากมาย ได้ทรงตรวจค้น ทรงนำความรู้ทางประวัติศาสตร์และวรรณคดี มาใช้ให้เป็นประโยชน์ อีกทั้งพระองค์ยังสนพระทัยศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้าน เช่น พงศาวดารเขมร พงศาวดารยวน พงศาวดารพม่า และได้เสด็จไปศึกษาตรวจสอบโบราณสถาน โบราณวัตถุ ในสถานที่ต่างๆ ด้วยพระองค์เองอยู่เสมอ พระองค์ทรงศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ โดยทรงใช้วิธีการตีความหมายของวิชาประวัติศาสตร์ว่าเรื่องราวต่างๆ เป็นมาอย่างไร และตีความหมายข้อเท็จจริงอย่างเที่ยงธรรม จากผลงานทั้งหมดนี้ พระองค์ท่านจึงได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ โบราณคดีและวรรณคดีอีกด้วย ผลงานนิพนธ์ทั้งหมดของพระองค์มีอาทิเช่น พงศาวดาร 134 เรื่อง โคลงกลอนอีก 92 เรื่อง ศาสนา 79 เรื่อง อธิบายแทรก 19 เรื่อง ประวัติ 160 เรื่อง ตำนาน 130 เรื่อง และนิตยสารสยามสมาคม 10 เรื่อง เป็นต้น ต่อไปเราจะมาพูดในด้านของสาธารณสุข ด้านสาธารณสุข ทรงรับภาระในการจัดการโรงเรียนแพทย์ต่อจากพระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้าศรีเสาวภาง ทรงมีพระดำริริเริ่มให้มีโอสถศาลา สำหรับหน้าที่ผลิตยาแจกจ่ายให้ราษฎรในตำบลห่างไกล ซึ่งปัจจุบันคือสถานีอนามัย แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเรียกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะฮะ และทรงจัดตั้งปารุสภา สถานที่ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งในปัจจุบันนั้นโอนไปอยู่ในสังกัดของสถานสวภาสภากาชาดไทย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงรับพระราชภารกิจด้านงานสรรพากร และงานอุตสาหกรรมโลหกิจ ซึ่งเป็นแนวทางพัฒนางานมาจนถึงปัจจุบันด้วย นอกจากพระกรณียกิจด้านต่างๆของ พระองค์ข้างต้นแล้วเนี่ย พระองค์ยังทรงรับพระราชภาระจัดการและมีส่วนร่วมในการปรับปรุงกิจการด้านอื่นๆอีกหลายด้าน ได้แก่ด้านการป่าไม้ ซึ่งทรงริเริ่มก่อตั้งกรมป่าไม้ขึ้น เพื่อให้หน่วยงานของรัฐได้เข้าไปควบคุมดูแลกิจการป่าไม้โดยตรง และทรงริเริ่มให้ดำเนินการออกพระราชบัญญัติกฎกระทรวงและกฎข้อบังคับต่างๆ เพื่อเป็นผลประโยชน์ของกรมป่าไม้เป็นสำคัญ และทรงริเริ่มการออกโฉนดที่ดินเป็นครั้งแรก นับเป็นรากฐานในการปฏิบัติงานของกรมป่าไม้มาจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงนับเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง โดยเฉพาะการปฏิรูปประเทศในสมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงขนาดพระองค์ทรงเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ตรัสชมว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้นทรงเป็นเสมือนเพชรประดับพระมหาพิชัยมงกุฎของพระองค์ทีเดียว สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพประชวรด้วยพระโรคพระหทัยพิการ สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2486 ที่วังวรดิต สิริพระชันษาได้ 81 พรรษา วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2544 คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันที่ 1 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดำรงราชานุภาพ กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าดิศวรกุมาร กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตรงกับวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ และในปีพุทธศักราช 2505 องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือที่เราเรียกกันว่ายูเนสโกเนี่ยนะฮะ ได้ยกย่องพระองค์ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก และเป็นบุคคลไทยพระองค์แรกที่ได้รับการถวายพระนามเป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกด้วย ก็ขอจบความเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยท่านไว้ด้วย ยังไงฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ติชมได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากละเมียด ขอบคุณค่ะ